สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคยแล้วก็คลิป Situationship นะคะอ่าเราจะมาสับไพ่ตัดออกมาครึ่งนึงแล้วก็อ่านเป็นเรื่องราวเหมือนเดิม วันนี้เค้กใช้ Dancing in the Dark Tarot นะคะ ก็หลายๆคนชอบไพ่สำรับนี้เนาะเพราะมันสวยถูกไหมมันเป็นแบบคุมโทนไพ่คุมโทนนะคะ สีเหลืองสีดำสีแดงอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็สวยจริงๆ <laughs> มามาลองดูกันเนาะวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ อืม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  เห็นไหมเห็นอยู่แล้วเนาะ อืม ตัวเขาดูไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง สักเท่าไหร่ในช่วงนี้เรื่องของ หุ่น รูปร่าง ไม่ไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะตัวเขารู้สึกว่าเขา ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วตัวคุณน่ะคุณเป็นคนที่หลายๆคนชอบคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะสำหรับเขานะแล้วตัวคุณน่ะ คือมีเสน่ห์แล้วมีคนมาชอบเยอะแล้วเครู้สึกว่าไอการที่คุณมีเสน่ห์แบบนี้แล้วจะเลือกใครก็ได้อะทำให้ตัวเขาอะรู้สึกว่า ทำไมคุณถึงจะเลือกเขาล่ะทำไมคุณถึงอยากเลือกเขา เขาเขารู้สึกว่าตัวเขาอะดีไม่พอหรือมีเสน่ห์ไม่พอหล่อไม่พอสวยไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมคุณถึงจะเลือกเขาล่ะประมาณนี้นะคะ แล้วจริงๆตัวคุณเองก็รู้ด้วยนะว่าคุณจะเลือกใครก็ได้คือคุณมีตัวเลือกเยอะ อืม แล้วเขาก็เลยเหมือนกับพอเขารู้สึกดีไม่พอเขาก็เลยเหมือนใช้คำว่า detach หมายความว่า ไม่ค่อยคุยกับคุณหรืออยู่ดีๆเงียบไปอ่ะเอออยู่ดีๆเงียบไปเพื่อแบบไปคิดทบทวนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะ เขาเหมาะกับคุณจริงหรือเปล่า แล้วแล้วเขาอ่ะเพียงพอสำหรับคุณไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเหมาะสมเวลาเดินข้างกันหรือว่าเซ็กของเขาอ่ะคุณโอเคไหมอะไรประมาณนี้เหมือนเขาเขาหายไปเพื่อไปคิดเรื่องนี้อะค่ะว่าว่าเขาเหมาะกับคุณแล้วจริงๆหรือเปล่าเขาเหมาะกับคุณไหมแล้ววันหนึ่งอยู่ดีๆคุณ คุณจะมาทิ้งเขาหรือเปล่าถ้าแบบ ทิ้งเขาด้วยเหตุผลที่เขาหล่อไม่พอเขาสวยไม่พอเขา เอ่อหุ่นไม่ดีตามที่คุณต้องการหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขากลัวเรื่องเหล่านั้นมันเกิดขึ้น เขาก็เลยเหมือนเหมือน ไม่ใช่คนน้อยใจนะแต่เป็น ความรู้สึกที่ที่ว่า low self esteem อะประมาณนั้นก็เลยเหมือนเหมือนถอยออกมาก้าวนึงแล้วก็ขอไปคิดทบทวนตัวเองหรือ เหมือน <laughs> ขอเวลาในการแบบไปเข้ายิมหรือทำให้ตัวเองแบบมั่นใจมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะคะในขณะที่ตัวคุณคุณชิลนะ อืมคุณคุณชิล ชิลในในในความรู้สึกเค้กคือ คุณก็ไม่ได้ปิดตัวเองไม่ได้ปิดประตูหัวใจแต่ก็ยังไม่ได้อยากเลือกใครในตอนนี้ แล้วคุณเป็นคนที่ไม่ได้ needy ว่าจะต้องมีแฟนตลอดเวลาหรือจะต้องมีคนคุยตลอดเวลาไม่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอะนะคะแล้วก็ energy เป็นแบบเรื่อยๆชิลๆอะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่รีบยังไม่ได้ตัดสินใจอยากจะ เลิกรักคนนี้หรือยังไม่ได้อยากจะไปเปิดใจให้ใครคนไหนประมาณนี้นะคะ เนี่ยเขากำลังชั่งน้ำหนักใจตัวเองว่าจะเอายังไงต่อดีในความสัมพันธ์นี้ เพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขามีอยู่มันอาจจะไม่เพียงพอ กับความต้องการของคุณ เพราะคุณเองอะ คุณเป็นคนที่ energy คุณนะคะ คุณพร้อมที่จะมีความรัก พร้อมที่จะแคร์ พร้อมที่จะให้เวลาคนที่คุณรัก คือถ้ามีแฟนนะคุณก็พร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะ take care พร้อมที่จะดูแลทุกอย่างเลย เกี่ยวกับคนรักของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวเขาอะเขารู้สึกว่า เหมือนคุณให้เขาได้มากกว่าที่เขาให้คุณนะเค้กไม่รู้ว่าเรื่องอะไร อาจจะเป็นเรื่องของเวลาหรือเปล่า เซ็กส์หรือเปล่า ความรักการดูแลเอาใจใส่อะคุณคุณให้ได้มากกว่าที่เขาให้คุณอะไรประมาณเนี้ย อืม คือสำหรับเขาอะคุณน่ะ แบบ more than enough คุณ perfect มาก แล้วคุณ คุณคือที่สุด คุณคือคนที่เขายอม ใช้คำว่ายอมอะ ยอมสยบแทบเท้า ยอมให้หัวใจอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ถ้าถ้าคุณรู้สึกว่าถ้าเขารักคุณจริงอะแล้วทำไมเขาถึงอยู่ดีหายไป หรือทำไมแบบต้องแบบคุยน้อยลง หรืออะไรขอเวลาทำไมอะไรอย่างเงี้ย คือเขาแค่รู้สึกว่าเขา low self esteem แค่นั้นเอง เหมือนดีไม่พอค่ะ เออ แล้วคุณกับเขาแตกต่างกันมากในความรู้สึกเขานะ เช่น คุณอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีมาก เขาเขาก็อาจจะดูดีแล้วก็หน้าตาดี แต่แต่เขารู้สึกว่า มันมันดีดีดีไม่พอสำหรับคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วตัวคุณเองอ่ะ คุณก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าคุณได้คบกับเขาอ่ะ หรือถ้าเราได้ไปต่อกันอะไรเงี้ย ยังไงมันก็ work ยังไงมันก็สำเร็จ เพราะเราสองคนน่ะใจตรงกันอะไรอย่างเงี้ย คุณ คุณรู้สึกว่าถ้าคบกันน่ะ ยังไงมันก็ work แล้วมันก็สำเร็จ มันมันจะประสบความสำเร็จในเรื่องในด้านความสัมพันธ์นะคะ เออ คุณจะไม่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ย นี่ในความรู้สึกคุณนะ เออ ช่วงเนี้ยเขาไม่ค่อยมีเวลาให้ตัวเอง แล้วดูไม่ค่อย happy ด้วยนะคะ อาจจะเพราะว่าเขาคิดมากเรื่องคุณด้วยมั้ง และเครู้สึกว่า ตัวคุณเองอะ อืม ใช้คำว่าอะไรดี คุณอาจจะรู้เพราะคุณดูดวงก็ได้นะ หมายถึงว่า คุณรู้ว่าเขาอะ low self esteem จากการดูดวงอย่างเงี้ยอ่ะเหมือนเหมือนเรามานั่งดูกันอย่างนี้ใช่ไหม คุณรู้เรื่องเนี้ย คุณรู้ชีวิตเขาว่าเออเขากำลังทำอะไรอยู่ไปอันนั้นนี้รู้จากการดูดวงอะเช่นคุณกำลังนั่งฟังคลิปพูดอยู่เงี้ย คุณก็จะรู้ว่าอ๋อเขาคิดยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และเขาไม่ค่อย happy กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ เขาอยากมีคุณในชีวิตเพราะคุณคือความสุขของเขาเป็นไพ่ The Strength ก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ การไม่มีคุณนะหรือการคุยกับคุณน้อยลงอ่ะ มันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขแล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาตีกันในหัวตัวเองอ่ะคือเขาอยากทำตัวเองให้ดีขึ้นอยากหุ่นดีอยากมีความมั่นใจมากกว่านี้เพื่อที่จะมีคุณในชีวิตแต่ตอนเนี้ยในระหว่างที่เขากำลังพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นอ่ะ เขาไม่มีคุณในชีวิตแล้วเขาก็ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยเคก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ตีกันในหัวตัวเองว่า จริงๆแล้วเขาอยากมีคุณตอนนี้เลยอ่ะเขาไม่อยากรอเวลาแล้วไม่อยากแบบรอให้กล้ามมันขึ้นมาไม่อยากให้รอให้ตอนที่ผอมแล้วค่อยมีคุณเขาอยากมีคุณตอนนี้อืม แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าเขา เขากำลังเจอกับเรื่องอะไรอยู่ผ่านการดูดวงอืม สิ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้คือเขาจะชัดเจนนะคะเขาจะคุยกับคุณตรงๆเลยว่า เขารู้แหละว่าเขามีข้อบกพร่องอะไรบ้างเขารู้ว่าเออเขาไม่ได้หล่อไม่ได้สวยขนาดนั้นนะนั่นนี่นั่นนี่แต่เขาต้องการคุณในชีวิตในฐานะคนรัก อืมคุณยอมรับความ imperfect imperfect อืมคุณยอมรับ ความไม่ perfect ของเขาได้ไหม ถ้ายอมรับได้เป็นแฟนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะคะซึ่งคุณก็แบบว่าเออฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้วฉันก็รักทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีของเธอนั่นแหละฉันก็เป็นอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วคือหมายความว่าคุณน่ะ รักเขาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นน่ะเพราะงั้นน่ะทำไมคุณจะยอมรับไม่ได้คิดออกปะไอความแบบ perfect หรือไม่ perfect ของเขาอะไรเงี้ยคุณก็ยอมรับได้หมด ทั้งในด้านดีและด้านที่ไม่ดีเพราะใจคุณรักเขาอันนี้คือสิ่งที่คุณจะตอบกลับให้เขาได้ฟังนะคะซึ่งเคสรู้สึกว่าคนนี้พอได้ฟังแล้วก็จะชื่นใจ <laughs> เขาก็จะเขาเขาจะชื่นใจนะแต่แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะพูดอ่ะคือเขาจะถามซ้ำว่าแน่ใจนะว่ารักเขาได้ในแบบที่เขาเป็นแน่ใจนะว่ายอมรับข้อเสียของเขาได้จริงๆแน่ใจนะว่าถ้าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้ในแบบบางช่วงของเดือนเวลางานมันยุ่งอะไรเงี้ยคุณจะเข้าใจเขาได้จริงๆคุณก็จะแบบโอ้ my god พูดไปหลายรอบแล้วว่ารักรักจริงๆเนี่ยจริงจังมากนะในความสัมพันธ์เนี้ยต้องให้พูดยืนยันอีกกี่รอบอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบแน่ใจนะ confirm จริงๆนะแน่ใจนะอะไรอย่างเงี้ยอืม เนี่ยมันถึงเวลาแล้วเห็นไหมมันถึงเวลาแล้วที่คุณสองคนจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปข้างหน้านะคะจะอาจจะมีการตัดสินใจคบกันและมีการย้ายไปอยู่ที่เดียวกัน move in together นะคะหรือว่ามีการตัดสินใจคบไปสักพักเนาะมีการตัดสินใจแต่งงานตัดสินใจว่าเออจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะชัดเจนมากนะคะ ว่ามันถึงเวลาเออ การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะเกิดขึ้นเร็วมากนะอย่างที่เค้กบอกเขาเขาเร็วๆเนี้ยถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณมันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ นะคะแบบแบบคุณไม่ทันได้ตั้งตัวคุณเตรียมเตรียมคำตอบไว้แล้วกันนะแล้วก็ถ้าเขาโทรมาหรือส่งข้อความมาก็ พยายามตอบหรือว่ารับสายให้ทันอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะเกิดขึ้นเร็วมาก และ ก็จะงงๆกันนะ คุณเองก็จะงงๆว่า เอ้า ตอนนี้คือมีแฟนแล้วเหรอ ไม่โสดแล้วเหรอ หมายถึงว่าตัวคุณเองอะไม่โสดแล้วมีเขาเป็นแฟนแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม เนี่ย เอ่อ เครู้สึกว่าเขาจะอยาก ถ้าเป็นแฟนกันแล้วนะ เขาจะอยากให้คุณไปเจอเพื่อนเขา ไปเจอครอบครัวเขานะคะ คุณอาจจะอึดอัดนิดนึง เค้กไม่รู้ว่าทำไม แต่แต่ละคนนะสถานการณ์ในชีวิตแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แต่คุณจะอึดอัดนิดนึงกับการที่ต้องไปเจอญาติพี่น้องเขา ครอบครัวเขา หรือว่าเพื่อนเขานะคะ ก็พยายามหน่อยแล้วกัน เพราะว่าคุณก็ไม่ได้เจอคนเหล่านี้ทุกวันเนาะ ก็อาจจะไปเจอแบบหนึ่งเดือนครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยว่าไปนะคะ อืม ทำไม อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว อย่างที่เคพูดไปอ่ะ ว่าคนคนนี้เขาจะมีนิสัยบางอย่างที่มันไม่ใช่นิสัยหรอก แต่มันเป็นสิ่งที่ ชีวิตเขามันมันเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะมีความยุ่งเหยิงอยู่ หมายความว่าอาจจะยุ่งเรื่องงาน หรือทุกๆสัปดาห์เขาต้อง ต้องพาแม่ไปหาหมออย่างเงี้ย คือเขาต้องดูแลหรือมันเป็นเรื่องของเวลา พอเขาไม่มีเวลาให้อ่ะ คุณรู้ตั้งแต่แรกนะ แต่คุณก็อดน้อยใจไม่ได้ คุณอดน้อยใจไม่ได้ แล้วเวลาที่คุณน้อยใจอ่ะ คุณจะเงียบ เหมือนคุณก็ไม่ได้อยากจะพูดให้เขารับรู้หรอก เพราะคุณก็ไม่อยากให้เขาหนักใจหรืออะไร แต่ เวลาแฟนไม่มีเวลาให้อะมันก็น้อยใจมันเป็นเรื่องธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ คุณก็อดรู้สึกไม่ได้ พอคุณรู้สึก เขาก็จะเออขอโทษนะ นั่นนี่นั่นนี่ แต่อย่าลืมนะคะว่าคนคนนี้เขาถามคุณย้ำสองครั้งตั้งแต่แรกแล้วนะว่าคุณยอมรับได้จริงๆใช่ไหมกับสถานการณ์ชีวิตของเขา ที่อาจจะมีเวลาน้อยหรือเปล่า หรือญาติเยอะ หรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น แล้วคุณก็โอเครับได้จริงจังมากเนี่ยฉันรักเธอนั่นนี่ พอถึงเวลาจริงๆอ่ะ อืม ก็จำเป็นที่จะต้อง เข้าใจอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ลองดู ลอง ลองปรับดูนะคะ เขาจะเสียใจมากนะ เวลาที่ เขารู้สึกว่าเขาดูแลคุณได้ไม่ดีพอ เขาทำให้คุณไม่มีความสุข หรือเขาแบ่งเวลาให้คุณไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้เป็นคน เซนซิทีฟ เนี่ย คนเนี้ย ฝั่งเนี้ยนะคะ เป็นคน เซนซิทีฟ และเค้กรู้สึกว่าทุกครั้งที่เขาจะต้องขอโทษคุณหรือง้อคุณอะไรเงี้ย คุณจะแบบ โอเค คุณ คุณจะหายงอนเร็วมาก แต่ว่า เหมือน เหมือนขอแค่ให้เขาง้อนิดนึงอ่ะ คุณก็พอใจแล้วอะไรเงี้ย แต่ แต่มองในมุมกลับกันนะ คนคนนี้เขาอยากทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด แล้วเขาอ่ะคิดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาอาจจะให้เวลาคุณได้ไม่มากพอ หรือเขาแบบ low self esteem อย่างที่เค้กบอกอ่ะ ว่าเขาอาจจะดีไม่พอสำหรับคุณให้ในสิ่งที่คุณต้องการทุกๆอย่างไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วพอวันนี้คุณมาน้อยใจนั่นนี่แล้วแบบมันเป็นแผลในใจเขา มันสร้างสร้างความรู้สึกขุ่นมัวหม่นหมองในใจเขาอะค่ะว่าเขาเป็นแฟนได้ไม่ดีพอเป็นคนรักที่ไม่ดีอะไรเงี้ย ทั้งที่ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเรื่องเล็กน้อยเอง การงอนกันก็ง้อแค่นั้นเองป่ะอะไรเงี้ย คืออันนี้คือในมุมกลับกันโอเคก็เล่าให้ฟังนะคะ ลองลองปรับกันดู เขาอะ อยากทำทุกอย่างให้มัน perfect เพราะเขารู้ว่าคุณน่ะต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ เช่น คุณอยากอาจแต่งงานเนาะในอนาคต คุณอยากมีบ้านที่สวย อยากมีบ้านที่ตกแต่งแบบที่คุณชอบนั่นนี่ เขาก็รู้สึกว่า เออ มันเป็นหน้าที่เขานะ ที่เขาต้องเหมือนกับ เอ่อ รับผิดชอบ ต้องหาตังค์เตรียมไว้เพื่อแต่งบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นความรับผิดชอบของเขา แล้วเขาจะพยายามทำมันให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย แล้วตัวคุณน่ะก็รู้สึกว่า เออ คุณต้องการ family กับเขานะ ต้องการแบบ ต้องการมีครอบครัว ต้องการแต่งงานอยู่กินกันในอนาคตร่วมกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายคือ Queen of Pentacles นะคะ ก็คือคุณสองคนจะได้ มีการแต่งงานกันเกิดขึ้นนั่นแหละ แล้วก็คุณก็คือเป็นพ่อของลูกหรือแม่ของลูกของคนคนนี้นะคะ หมายความว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็ถ้าจะ ให้ confirm เนาะในเชิงที่ว่าเออเรื่องของคุณหรือเปล่านะคะ เอ่อเค้กรู้สึกว่าฝั่งเนี้ย ฝั่งเขาน่าจะมีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎหรือว่าพิจิกในลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของเขานะคะ แล้วก็ฝั่งเขาจะมีไอ้นี่ด้วยนะ เมษกับสิงห์ นะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ ในขณะที่ฝั่งคุณเนี่ย energy จะเป็น เป็นธาตุดินนะคะ ก็คือพฤษภกันมังกร จะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ก็ได้นะคะ โอเค ประมาณนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ